เอาวันนี้อยู่ที่บ้านน้องสายัญครับ นี่สายัญอ้าวสวัสดีสายัญ
ครับสวัสดีครับ
โอ้ได้ข่าวว่าฟิตเครื่องใหม่เหรอ
ครับ
ทำเองอะ
ทำเองพี่
ไม่ต้องผ่านมือช่างเลยใช่ไหมเปลี่ยนอะไรบ้างอะ
ครับ เปลี่ยนเปลี่ยนแหวนใหม่
แหวน
ครับ
สูบเดิม
สูบเดิม
เปลี่ยนอะไรบ้าง
เปลี่ยนแหวนก็พวกแหวนพวกโปรเกนเหรอพี่
แหวนประเก็นนะ
ครับว่าไอ้ซีลหลอดวาล์ว
อ๋อ ไม่น่าเชื่อว่าทำเองเป็นนะ
<laughs>
ตั้งวาล์วตั้งอะไรเองเลยเหรอ
ครับ
เออ โอ้ขอท่า แต่ก่อนก็เห็นแต่
เครื่องเครื่องก่อนนะเคยทำอยู่เครื่องก่อน
นี่แต่ก่อนนี่เห็นเห็นให้ช่างมาทำกวนาใช่ไหม
ครับ
เป็นยังไงไม่จบ
มันเครื่องมันหลวมพี่
เครื่องมันหลวมด้วยใช่ไหมแต่ช่างเขาก็ได้อยู่เนาะ
ครับ ครับได้
เออแต่ว่าเครื่องมันหลวม ก็เลย ฟิตใหม่เลย
ครับ
แล้วคิดว่ายังไงดีขึ้นไหม
มันจะดีนะพี่ไอน้อยไอ ไอน้อยเลย
ก็เลย นี่ครับผม เอาเครื่องใส่แล้วนะครับไวมากเลย <laughs> ผมมาวันนั้นเนี่ยยังรื้อ ไอ้เสื้อสูบอยู่ต่างหากไอ้ฝา
ประกอบเสร็จแต่เมื่อวานแล้วได้พี่
ฮะ
ประกอบเสร็จแต่เมื่อวานแล้วนะ
เสร็จในเมื่อวานแล้วเหรอโอ้ไวไวไว
ครับ ยกใส่แต่เมื่อวานแล้ว
เออ ติดตั้งเลยเปลี่ยนเปลี่ยนแท่นใหม่ด้วยเปลี่ยนลูกยางใหม่ด้วยเหรอ
ครับเปลี่ยนสองตัว ตัวนี้ขาดด้วย
เหรอ
ตัวนี้ขาดตัวนู้น
อันนี้ขาดอันฝั่งนู้นก็ขาดเหรอเออเปลี่ยนใหม่นะครับ
ครับ
โอ้โห
ก็เช็คกรองน้ำมันเครื่องเปลี่ยนใหม่กรองน้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่อง
อืม เดี๋ยวก็เลยมาลองดู
ครับ
นะเพิ่งลอง เอาเดี๋ยวสายัญ เมื่อกี้ทำอะไรเมื่อกี้เห็นเข้าไปข้างใน
ตั้งน้ำมันเพิ่มครับ
ตั้งน้ำมันเพิ่มหน่อย
ตอน ครับตอนตอนลองข้างล่างลองข้างล่างเราลดหมดเลยลด
ลดน้ำมัน
ครับไม่ให้มันควันเร่งมันควัน
อ๋ออ๋อทีนี้ตั้งน้ำมันขึ้นใช่ไหม
ครับขึ้นนิดหน่อย
เออ เอา เดี๋ยวลองดูเนาะ
ครับ
<laughs> เอา เดี๋ยวสายัญจะลอง ลองไขลานนะ <laughs> ไขลาน
ใช้ลานไม่โดนบนกัน
เออ <laughs> มาดูว่าเครื่องกำลังเขาดีขึ้น ขนาดไหนนะครับผมนะ ใกล้จะถึงงานเกี่ยวแล้วนะฮะ มีงานใครมีงานโซนบุรีรัมย์สุรินทร์นี่เรียกเลยนะไปเลย เดี๋ยวจะไปเลย
น้ำใส่ก่อนที่ไข่ลานมันหก
เออ มีงานเกี่ยวช่วงนี้เรียกได้ครับผมสายด่วนเลยนะศูนย์ แปด ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง เก้า หนึ่ง ศูนย์นะครับ โทรเรียกไปเกี่ยวได้เลยนะครับ ตอนนี้ระบบ อ่าร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะ เครื่องยนต์นี่ครับฟิตใหม่ทุกอย่างช่วงล่างใหม่ปากเกี่ยวใหม่ สายัญบอกว่าขายอยู่ห้าแสนแปดนะ ใครสนใจก็ ต่อรองได้ครับผม นะ มาดูนะครับ โอ้ กำลังเครื่องยนต์ดีขึ้นกว่าเดิมครับผม การบิดตัวก็ไม่มีควันเหมือนแต่ก่อนนะครับผม โอ้แจ๋วเลยแจ๋วเลย เอา เลี้ยว การบิดตัวสำคัญครับผม นี่ เครื่องยนต์ไม่มีควันเหมือนแต่ก่อนนะฮะ สิบสอง เอช ที สี่สิบแปดข้อครับผม ปั๊มอีตันยี่สิบสองเครื่องยนต์ อีซูซุ หก เอช เค วัน สองร้อยสี่สิบแรงม้า นี่ ภาวนาช่างนบสุรินทร์ ถีบดีฮะ ได้ภาวนาใหม่ ภาวนาใหม่แล้วก็เครื่องยนต์ฟิตใหม่นี่ก็เข้ากันดีฮะ ใช้ได้อยู่เลยทีเดียวนะครับผม อ่ะ แหมระบบปล่อยข้าวครับ เดี๋ยวขึ้นมาใหม่นะระบบปล่อยข้าวสามารถลงได้ด้วยฮะ อ่า ปกติรุ่นรุ่นนี้นี่คู่ตัวนี่จะลงไม่ได้นะ แต่ตอนนี้นี่ ใช้ได้ดีฮะ ปล่อยข้าว โอ้ข้าวออกแล้วครับผม โอ้ ใช้ระบบมอเตอร์ฮะ ใช้ได้ใช้ได้ อ่ะ อ่า กลับไปที่เดิมฮะ ลองระบบทุกอย่างครับผมปล่อยข้าวเครื่องยนต์ช่วงล่าง ปากเกี่ยวตู้นวดครับผม ถือว่าเรียบร้อยดีครับคันนี้ พร้อมลงเกี่ยวข้าวนาปี ที่บุรีรัมย์นะครับ รถเกี่ยวนี่เช็คช่วงล่างจบนี่ทุกอย่างก็โอเคฮะ เปลี่ยนโซ่ใหม่โรลเลอร์ใหม่ sprocket ใหม่นี่ก็ใช้ได้ฮะ กำลังดีครับกำลังดี โอ้ เดินเบาในบิดตัวได้เลยฮะ สุดยอด เครื่องไม่มีโหลดฮะ แม่วิ่งโชว์แล้วครับ เฮ้ย <laughs> เออ เราจะล่อวัวซะแล้ว เรียบร้อยเรียบร้อย เออ
นี่จะพอได้นะอันนี้
ได้อยู่ได้อยู่ กำลังเครื่องเพิ่มขึ้นเยอะเลย หลังจากฟิตใหม่นะครับ อืมทีนี้ก็ รองานเข้านะครับ ใครจะติดต่องานเกี่ยวเนี่ยก็ติดต่อมาได้นะเออ โอ้โห เหลือเดินระบบไฟนะ
เสร็จแล้วพี่ไฟเสร็จแล้วไฟเสร็จแล้ว
ฮะ ไฟสว่างแล้วเหรอ
ครับ
อ๋อแล้ว ระบบไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ แบบนี้พร้อม พร้อมจวดเลยนะฮะเออไฟใช้ได้ครับผม <laughs> โอ้ไฟท้ายครับนะเฮ้ยขาดไปดวงหนึ่งนะ อ๋อแต่สายเดินแล้วไปแล้วนะ เออเว้ยเข้าท่าเว้ย
ดวงหนึ่งติดอยู่ ไอ้ไอ้นี่เปะกาวอันนี้ไม่มันสองหนึ่ง
อ๋อมัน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 ตกไปเหรอหรือไง
ยังไม่ได้ใส่พี่เพราะขาขามันหัก
เย ยังไม่ได้ใส่ขามันใช่ไหม
เปะกาวอยู่
เออ
ครับ
โอ้เดินระบบไฟ ข้างหน้าก็ติดเลยใช่ไหมมีไฟฝั่งนี้ไหม
ไฟก็
ข้างๆไหม
จะติดเพิ่มอีก
นี่
ผมจะเหลือไฟท่อ
อืม แล้วไฟข้างหน้าล่ะ
น่าติดด้วย
ข้างหน้านี่ต้องไปขัดนะให้มันเงาหน่อย โอ้ แอล อี ดี เพิ่ม แอล อี ดี มาเนาะ
ครับไม่ไม่ต่อครับ
เออ เออ เพิ่มไฟไว้เรียบร้อยพวกผมเกี่ยวแล้วนะฮะ พร้อมใช้
เดี๋ยวใส่ท่อใส่ท่อ
นี่ท่อไหน
นี่ท่อนี่นะ ใส่เพิ่ม
อ๋อ
โดนฟาดข้าวครับ
เออ เอาก็เรียบร้อยด้วยดีครับผมหลังจากฟิตเครื่องใหม่นะครับ พอใจยัง
ครับ <laughs> น่าจะประมาณนี้พี่
ได้อยู่เนาะ
ครับ
ที่เมื่อกี้เดินเครื่องเบายังหมุนตัวได้เลยเนาะไม่มีโหลดเลยนะ โอ้สุดยอดสุดยอด เอาเราไปชมไปก่อนครับผมเดี๋ยวมีงานเกี่ยวที่ไหนเดี๋ยวค่อยตามไปนะครับผม นะเอาบ๊ายบาย